หนึ่งสองสาม
พ่อพ่อเฮ็ดหยังพ่อ หิวข้าวแหม
พ่อกำลังอั่นโอ้ยมากระไดเนาะ หามเลย กำลังอั่น เนี่ยยังไม่เบิ่ง กำลังแต่งเข็มให้ลูกค้าที่ส่งให้ลูกค้ามื้ออื่นเพิ่งเฮ็ดแล้วอีกตัวหนึงนะครับนี่ครับ เพิ่งเฮ็ดแล้วอีกตัวหนึงนะครับเฮ็ดสไตล์เดียวกันครับตัววังเว้นนะครับ นะครับ ตัววังเว้นเนี่ยให้ลูกค้าไปแล้วตัวนี้ตั้งมามาตั้งไหมนะครับ ตั้งเข็มไหมนะครับ ตั้งเข็มให้มันคมนะครับ เวลาเสียบจะไม่มีเสียงนะครับ เวลาเสียบจะไม่มีเสียงนะครับ อ่า เบิ้งยูพีได้ครับ เบิ้งจอยูพีได้ครับ ลูกค้าครับ แม่นครับนี่ครับนี่ได้จอเด้อ ผมจะบ่ให้เห็นวิธีเสียบนะครับ เราจะสิไปเล่นกันนะครับ อันนี้ผมเปิดจอแล้วนะครับ ผมเปิดจออ่ะให้ลูกค้าเพิ่นเบิ่ง อย่ามาใกล้ๆอย่ามาใกล้ๆอย่ามาใกล้ๆ เนี่ย เห็นบ่อ่าเนี่ย นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อ่าดูนะครับ ชัดบ่ครับกล้องชัดนะครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับ นะครับ เห็นบ่ครับ เห็นนะครับ เห็นเหมือนนะครับ สองสองแล้วครับ ชัดแจ๋วขนาดนี้ทุกคนคงสิบ่พลาดนะครับ ว่าสิเฮ็ดแบบไหนนะครับ เพราะว่าผมกำลังแต่งนะครับกำลังแต่งว่า สิให้มันชัดเจนส่ำใดนะครับวันนี้ครับ นะครับ เข็มนะครับ ผมบ่ได้รีวิววิธีเสียบวิธีเฮ็ดหยังนะครับเฮ็ดเอาเองนะครับ ไปเฮ็ดเอาเองนะครับ ไปศึกษาเอาเองนะครับ แต่ว่าผมเฮ็ดให้คม คมกริบเลยนะครับ แบบสวยงามเลยนะครับ แบบบ่มีเสียงเลยนะครับอันยังไม่เข้าใจบ้างนี่ นะครับไปที่แต่งนะครับ วิธีแต่งนะครับ หากระดาษทรายเบอร์พันนะครับ กระดาษทรายเบอร์พันนะครับถ้ามันมีเสียงนะครับ ขัดใส่ด้วยกระจกนะครับ ขัดด้วยกระจก นะครับ ขัดด้วยกระจกนะครับอ่ะแง่มือเขาเจ้าเบิ้งแง่เขาเจ้าเบิ้งอีก นี่นะครับนี่นะครับ ผมสั้นแล้วนะครับนี่ครับอ่ะเบิ้งนะครับปั๊บโอ้แจ้งจางปางเลยครับพี่น้องปึ๊บเข้าไปนะครับ ผมบ่ได้เฮ็ดให้เบิ้งนะครับ วิธีเสียบนะครับ โอ้หายังเนี่ย หาสี่สอง ชัดเจ๋วนะครับ พี่น้องหาสี่สองนะครับ อ่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อุปกรณ์ไฮโลทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับ อันนี้ออก iPhone ก็ได้นะครับ ออกจอ สองจุดสี่ ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่านะครับเนี่ยครับ ผมบอกเห็นที่รีวิวเห็นนะครับนี่ครับพ่อขันลิ้นมากเห็นเลยนะครับนี่ครับนี่ครับ บุกเลยนะครับนี่ครับ ห้าห้าหกเลยนะครับ ชัดเจ๋วนะครับ ลานบูไฮโลไฮเทคตั้งอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเมืองดีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเลยนะครับ เข็มสวยๆนะครับ ชัดเจ๋วแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าออก iPhone ออกจอ ห้าจุดแปด ห้าจุดเจ็ด ได้นะครับ อ่ะ หันมาพี่ ลูกค้าสนใจนะครับ อุปกรณ์ไฮโลทุกชนิดนะครับ เข็มเสียบนะครับ ผู้ใดต้องการผมรีวิวนะครับ ผมสิ รีวิวให้เบิ่งนะครับ แต่ผมบ่เฮ็ดวิธีเสียบวิธีหยังมุเจ้าไปเบิ่งเอาเองนะครับ ผมเห็นแต่อยู่ในจอนะครับ ว่ามันออกแบบไหนนะครับ มาเป็นแบบไหนนะครับ เอาสวยครับพี่น้องขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ